สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ เอ่ออากาศที่ในกรุงเทพในเมืองไทยน่าจะยังฝนตกกันอยู่นะคะ ที่นี่นะคะที่อังกฤษน่ะฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้เป็นวันดี แดดออกพยากรณ์อากาศบอกว่าแดดออกทั้งวันเลย ก็เลยจะเป็นโอกาสดีที่เราจะออกจากบ้านไปเที่ยวไกลหน่อย เพราะว่าเพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกเราก็ไปใกล้ๆ แต่วันไหนเอ่อฝนไม่ตกแดดออกดีๆแล้วก็ไปไกลๆวันนี้เราจะไป Salisbury นะคะ Salisbury เป็นเมืองประวัติศาสตร์ของอังกฤษอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะ จะมี cathedral โบสถ์เขาเรียกโบสถ์ที่ใหญ่ๆ แล้วก็หรูหราอลังการกันมากเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะชอบทำเลของเขาชอบหมู่บ้านของเขา แต่ว่าถ้าจะให้ไปอยู่ก็น่าจะยากสักหน่อย เพราะว่าเวลาเราจะเดินทางไปลอนดอนหรือขับรถไปเนี่ย มันก็จะไม่มี รถไฟหรือว่ารถไฟเยอะหรือทางมอเตอร์เวย์ ที่สะดวกสบายเหมือนเราอยู่ที่ริมเมืองตันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราไปชมว่า Salisbury จะเป็นยังไงกันนะคะ โอเคค่ะ ไปด้วยกันแล้วเจอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ใบไม้เหลืองกันหมดแล้ว แล้ววันนี้ก็ลมแรง น่าจะร่วงภายในไม่กี่วันนี้ ก็เลยต้องถ่ายรูปเอาไว้ เดี๋ยวจะร่วงซะหมดก่อน บางที่ก็เขียวแต่บางส่วนมากจะเหลืองแล้วล่ะค่ะ ดูนะคะ เหลือง หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่มีสถานีรถไฟที่ต่อเนื่องไปทางใต้นะคะเขาเรียกว่า Broken Heart Broken Heart หมู่บ้านเล็กนิดเดียวแหละ เป็นหมู่บ้านที่มีน้องลา น้องล่อของเรา Donkey Donkey Village here Donkey Donkey แล้วก็เป็นโรงเอ่อหมู่บ้านที่มีโรงเรียน มัธยม high school ที่มีชื่อ
Turn right in five hundred yards at the end of the road and then keep right.
นี่ขับรถมาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วนะคะ Lynhurst Lynhurst เป็นหมู่บ้านที่ very popular in the summer time หน้าร้อนนะคะจะ popular มาก โอ้ ดูสิ ที่นี่ก็จะมี thatched roof นะคะ thatched roof ก็คือเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรบ้านเราอะ หญ้า หลังคามุงจากอะค่ะ แต่ thatched roof ที่นี่จะอายุการใช้งาน สามสิบ ปีแล้วก็เปลี่ยน
Turn right. Seven.
นี่คือ Main Street ที่ Lyndhurst มี คนขับรถซิ่งด้วย
Turn left.
Main Street Lyndhurst Lyndhurst ที่ที่เคยโชว์ว่ามีซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ที่นี่นะคะ โอ้ just slow, just slow.
I can't do anything now as he's standing in the middle of the road.
<laughs> ไม่ขยับเลยลูก
Uh,
ไม่ขยับเลย ตัวดื้อ ไอตัวดื้อ เออเดี๋ยวเข้ามาในเมืองจะมองเห็นมหาวิหารของ Salisbury นะคะ
mm.
ใบไม้ร่วงเต็มเลยค่ะ ลงจากรถก็เจอใบไม้เลยนะคะ วิลืมใส่เสื้อ ลืมใส่เสื้อ Thank you. Oh, they got the strange, strange statue or something
Yeah, yeah, sculptures.
here. Sculpture. แล้วเราก็มาถึง Salisbury Cathedral แล้วนะคะ เขาเรียกว่า Cathedral เนี่ยเพิ่งจะรู้ว่าเขาเรียกว่ามหาวิหารค่ะ Salisbury เนี่ยเป็นมหาวิหารในยุคกลางนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วเราก็มาถึงที่ Salisbury มหาวิหารแล้วนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า Salisbury Cathedral Salisbury Cathedral เนี่ยคือมหาวิหารของ ชื่อ Salisbury ซึ่งเกิดในยุคกลางนะคะ เป็นมหาวิหารในยุคกลาง สร้างขึ้นเมื่อคริสตศักราช เอ่อคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ ค่ะ Salisbury Cathedral เนี่ย จะเป็น วิหารที่ใหญ่ข้างในจะแบบว่าอลังการมากเลยนะคะ และสถานที่นี้นะคะ ห่างจาก Stonehenge ที่คนไทยเรารู้จักแค่ เก้า ไมล์เอง Salisbury Cathedral นี่จะอยู่ใน Wiltshire เป็นจังหวัด Wiltshire นะคะ ซึ่ง อยู่ไม่ไกลจากลอนดอนมาก มาได้ใกล้ๆค่ะ วันนี้เรามาพร้อมสายฝนนะคะ ตอนแรกเราจะมาตั้งแต่เมื่อวานเราเห็นฝนตก แต่วันนี้ก็ฝนตกเหมือนกัน โอเคลูกก็รับนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของพระวิหารนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ อากาศขมุกขมัวก็เลย มืดๆหน่อยนะคะ มาจากบ้านไม่หนาวเท่าไหร่พอมาถึงที่นี่หนาวเลยอ่ะ หนาวมากเลย เอ่อ จะให้ดูว่าตลกมากอะวิหารเก่าแก่ แต่เขาทำรูปปั้นแบบว่า modern statue นะ แบบ modern มากๆเลย อันนี้เป็นโถงของพระวิหารนะคะ รอบนอก วันนี้เราคงจะไม่ได้เข้าไปข้างใน ฝนตก สวนเขาสวยมากๆเลยค่ะ เอ่อวิหารเนี่ยรอบๆเหมือนที่เวสต์มินสเตอร์ที่ลอนดอนน่ะนะคะ คล้ายๆกัน โอเค Someone want to kick the leaf? I can do that. I can kick the leaf. Ah, let's see the spy. What they call spy?
Oh, that's it.
Yeah, they, no, they said they said
Tallest in
in England or Europe, I don't know. They call it tall
the Britain.
one twenty-three meter
Oh,
tall.
memory.
Oh, I just read that. Yeah. Can kick the leaf, right? ดูใบไม้ร่วงเต็มเลยค่ะที่เนี่ย สวยงามมากเลย ชอบที่อังกฤษหรือยุโรปก็แล้วแต่ตอนใบไม้ร่วงนี่แหละค่ะ ชอบตอนนี้แหละ Whole area got the leaf, the color leaf. Yeah. นะ one twenty-three meter.
No. Why would you?
อันนี้คือ Old Clock Tower ที่เขาบอกว่ามีชื่อเสียงมาก ๆ นะคะ Clock Tower next to the river. I don't know what they call this river.
Sorry.
Avon. Avon is mean river.
<laughs> Its legs are swimming like no one's business to try and keep in the same place to eat the weeds
Ah. Ah.
against the flow of the water.
Oh dear.
Yeah.
<laughs> Oh, get some food.
Yeah. And the, the green weeds or grass, whatever it is.
More swan.
More swans. Got uh, babies becoming grown-ups. It's just losing all their grey and turning white.
Oh, many here.
Yeah, yeah. By the time winter's finished, there'll be lovely white swans.
All right. ที่นี่คือ Salisbury Square นะคะ Square เอ่อ มาที่นี่ครั้งแรกหลายปีที่แล้วมาที่ Market Day ตอนที่มี Market Day จะใหญ่มาก ๆ เลยค่ะที่เนี่ย แต่วันเนี้ยเงียบค่ะ เงียบมาก ฝนตก แล้วก็ร้านเค้กของโปรดปิดไปแล้วค่ะ ร้านปิดไปหลายร้านมาก ๆ เลยอะ ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ Salisbury วันนี้ชอบใจไหมคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆในบรรยากาศเมืองเก่าๆที่อังกฤษนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขสุขภาพดี แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ